สวัสดีครับ ผมชื่อต้าชูรสนะครับแต่นี้ผมได้ข่าวว่าพี่เนวดาวพี่ติโอรสอ่ะเขาบูมนะครับ ถ้าเกิดพี่อ่ะเจ๋งจริงอ่ะ พี่มากินชูรสแทนผมป่ะ เห็นไหมเนี่ยหัวผมน่ะเคิร์กอะหัวผมเคิร์กอ่ะหน้าหัวใครป่ะถ้าหนักอ่ะนะ โด พี่คิดว่าแน่เหรอ ทำตัวลงโซเชียลเป็นวันอ่ะ แน่จริงอ่ะ พี่อ่ะ เดี๋ยวผมเปล่าที่ไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ โด แล้วกินชูรสอะหัวล้าหนังหัวใครป่ะ อ่ะ พี่เจ๋ เนวดาวจะตายป่ะจะตายป่ะ ถ้าเกิดตายเผาไปเลย ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดผมพี่เจ๋งจริงอ่ะ เจอที่ไหนก็ได้ในวัดในโรงเรียนที่ไหนก็ได้ หรือหน้าโรงพักก็ได้ บอกให้นะครับลาแล้วครับ จุจุบ๊ายบาย